แล้วเนี่ยจะมาติดช่วงลงทางด่วนมาครับมานี่นั่นแหละ
ที่เซนต์
แล้วขึ้นมาสองสะพานลงมาพอดีอะ
Hermitage
จะช้าอีกหน่อยรถเยอะแน่เลยหน้าศูนย์ราชการนะครับ
ที่มีพื้นที่จัดแสดงมากที่สุดในโลก ถ้าจะเดินชมทั้งหมดนั้น ต้องเดินกว่า 24 กิโลเมตรเพื่อเยี่ยมชมแกลเลอรี่ทั้งหมด 322 ห้อง ของทั้งหมด 3 ล้านชิ้นก็ไม่สงสัยว่าทำไมชิ้นละ1 นาทีต้องใช้เวลาถึง 11 ปีนะคะ ที่นี่เนี่ยคือวังในเรื่อง
ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนั้นเนาะ เล็บที่ไม่สามารถยาวออกมาได้อะค่ะพี่ เพราะว่าหนึ่งเล็บมันหนา
รถหนาครับ
พอเล็บหนาหนังมันก็จะงอ พองอมันก็จะเป็นอย่างนี้
มันก็ออกมาไม่ได้ครับไม่รู้แบบ
ใช่ค่ะ ถ้าพี่ใช้ตัวที่หนูบอกอ่ะพี่จบเลย
อืม
อันนั้นที่เอื้อมส่งให้คือลูกค้าที่ทำกับเอื้อม
อ๋อ
เอื้อมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนทรงเล็บได้ แต่ยาตัวนั้นสามารถทำให้ทรงเล็บพี่หายงอได้ แต่พี่จะต้องตัดแล้วก็งัดหนังแบบนี้ออกก่อน ถ้าเรามีแผลเราก็ดูแลแผลหลังจากแผลหายก็ทายาตัวนั้นนะคะ
อืม อ๋อครับ
พี่บีก็ไปหาซื้อที่นั่นเอาเนาะ
ที่หน้าราชโรงพยาบาลนะ
ถ้าหน้าอนุสาวรีย์มี
ใช่ครับไอ้แถบนั้นจะเป็นทั้งแถวเลยครับ
อือหือ ตรงนั้นมี
ตรงนั้นจะเป็นจุดใหญ่ของยานะ
เนี่ยสีดำเนี่ยพี่
แบบ
เล็บเสียถึงนี่เลย
อืม ไอ้ข้างนี้ยังเจ็บน้อยข้างนี้จะเจ็บเยอะเวลาโดนข้างนี้ครับ
ข้างไหนคะ เจ็บเยอะ
ใช่ บางทีเจ็บๆนะโอ้โหโดนบางทีไปเดินเตะแบบเก้าอี้หรือเตะอะไรโอ้โหแบบเคยเจ็บบางทีนอนอะแบบยังโดนแบบผ้าห่มยังไอ้นี่เลยนะแบบโดนมันยังเจ็บเลยแบบ
เวลาพี่มีอาการเจ็บพี่ตุ๊บๆไหม
ใช่ครับทุบ
เอาข้างนี้เยอะ ข้างนี้ก่อนดีกว่า
ข้างนี้จะเจ็บ
นี่ข้างนี้ค่ะ
ใช่ครับใช่ เจ็บมากกว่าข้างนี้อะเวลาโดนพวกอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะคะพี่จ๋า หนึ่ง สอง เล็บห่อหนังมันจะเยอะ
แล้วมันห่อครับ
ชิ้นใหญ่นะ เดี๋ยวนะจ๊ะพี่จ๋า คราวนี้พี่โล่งยัง
โล่งครับ
เดี๋ยวนะ อันนี้โล่งจริงค่ะพี่ อันนี้โล่งจริง พี่ดูสิ เมื่อกี้โล่งแบบว่าเสียงไม่หนักแน่น ดีกว่าเมื่อกี้ไหม
ดีครับดีครับ
ดูก้อนหน่อย อ่ะ ข้างนี้ อันนี้คือข้างสุด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหนู พ่นสเปรย์ให้นะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันมีหนังสีดำอยู่ในนี้เนี่ย
อืม
มันมองเห็นหนังสีดำ หนูขอแบบว่าทีเดียว พี่ไม่ หนี แน่นเอียด อ่ะ หนูขอ1 2 3นะคะ เดี๋ยวนะคะพี่จ๋า 1 2 3 4 5 คุณพระ คุณพี่ ใหญ่มาทั้งยวงเลย พี่ขา พี่บอกหลายขาแล้วเนี่ย คุณพี่ขา จบค่ะคุณพี่ดูหนัง ยังกับหัวใจบินออกมา
อืม
อ่ะพี่โล่งไหมกดอย่างงี้
โล่งโล่งครับ
พี่ดู
เออ
นี่ พี่
อืม
จบ เนี่ยดูหนัง โอ้โห